เรื่องราวเตือนภัยกันนะคะสำหรับเรื่องราวของเด็กๆอีกแล้วนะคะช่วงนี้เด็กเยอะเนาะ
อืม จริง
มีหนูน้อยคนหนึ่งอายุ5 ขวบครึ่งคุณผู้ชมเล่นซ่อนแอบ
อา
เคยเล่นกันใช่ไหมคะ
ครับ
คนหนึ่งหาอีกหลายๆคนไปซ่อนมีหนูคนหนึ่งสิคะไปซ่อนในที่ที่ไม่ควรซ่อน
ใช่ อะ
อ้าวงานนี้ค่ะไม่ใช่คนเล่นซ่อนหามาช่วยตามหาเด็กนะพี่กู้ภัยก็มาด้วยเหมือนกันค่ะ
อ้าว
อ่ะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
อ้าว
อ้าว
นี่ไงนี่ไง หนูน้อยคนนี้กะจะซ่อนให้มิดชิด
มิดเลย
มิดเลย
จ้าอยู่ในถังซักผ้าอยู่ในช่องปั่นแห้ง
โอ้โธ่
น้องลงไปเลยค่ะ
หนูลูก
นี่ขึ้นมาแล้วเป็นไงตัวแห้งเลยสิ
ยังขึ้นไม่
สะอาดเลยเสื้อ
<laughs> โอ้ยมันไม่ใช่แค่ตัวแห้งอย่างเดียวน้องก็แห้งเหี่ยวไปด้วยเพราะว่าตกอกตกใจ
โอ้โฮสงสารน้องเขานะ
นั่นน่ะสิงานนี้พี่ๆกู้ภัยอมรินทร์ใต้อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ก็รีบมาช่วยเหลือเลยค่ะเพราะน้องคนนี้อายุ5 ขวบกว่าๆเล่นซ่อนแอบไปซ่อนในเครื่องซักผ้าพี่กู้ภัยทำยังไง
อืม
เนี่ยตะแคงเครื่องซักผ้าเลยค่ะเพราะว่าอุ้มยังไงก็อุ้มไม่ออกไม่รู้ไปติดตรงไหน
ค่ะ
นะคะเพราะว่าสังเกตเข้าไปเอ๊ะทำไมมันติดล่ะอ๋อ เห็นน้องนั่งคุกเข่าอยู่ แล้วน้องก็ไม่ตัวเล็กนะ5 ขวบกว่ากับเครื่องซักผ้าไซส์เนี้ย
อา
มันก็แน่นไงตอนลงไปเนี่ยก็คงรีบไงกลัวเพื่อนตามหาเจอปรากฏว่าพอนั่งอยู่นานมันเริ่มแน่นเริ่มอึดอัด
ค่ะ
ครับ
ถังมันก็แคบสุดท้ายออกไม่ได้ก็เลยต้องพึ่งผู้ใหญ่แบบเนี้ยนะคะ ตะแคงเครื่องซักผ้าแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยให้น้องคนที่ติดอยู่เนี่ยค่อยๆคลานออกมา คลานออกมานะคะพี่กู้ภัยก็ช่วยดึงนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี่นะคะคุณผู้ชมเป็นยังไงออกได้ไหม
ยังไง
ออกได้
ครับ
ออก
อ๋อ
นะออก
ได้
ออกได้นะ
ได้นะ ทีนี้ไปถามแม่เด็กหน่อยละกันว่าเอ๊ะยังไงกันคะคุณแม่คุณแม่บอกว่าหนูน้อยคนนี้นะเล่นซ่อนแอบกับน้องสาวตัวเอง
ครับ อ๋อ
แล้วก็ไปซ่อนในเครื่องซักผ้าที่เป็นถังปั่นแห้งนะคะซึ่ง
โอ้ตัวเล็กอยู่ลูก
อืม
ใช่ไหมซึ่งถังปั่นแห้งเนี่ยมันเล็กกว่าถังซักถูกไหมคุณ
ใช่
พอน้องสาวเนี่ยหาไม่เจอหายังไงก็หาไม่เจอ
เออ
นะคะสุดท้าย มาเจออยู่ตรงเครื่องซักผ้านี่แหละเพราะว่าเปิดหน้าขึ้นมาโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โฮ นี่เขายังไม่ค่อยรู้ภาษาเท่าไร
นะคะ
เด็กน้อย
เลยอะ
ก็
อะ
ใช่ไหมยังเด็กๆอยู่เลยอะ
เด็กน่ะ แต่เชื่อว่าหลังจากนี้คนเข็ดแล้วแหละเนาะ
คงรู้แล้วแหละ
โอ้
เออเอาต่อไปไปซ่อนที่อื่นนะ
ค่ะเอาซ่อนตามที่ธรรมดาก็ได้
เออ
กะละมังก็ได้ ไม่ดีมั้ง
เฮ้ยกะละมังไม่ได้กะละมังจะแตกคุณเคยซ่อนแอบที่ไหนแปลกๆไหม
กะละมังแตก เออ ผมเคย
ที่ไหน
ถังน้ำ
ถังน้ำ
ในถังน้ำ
ถังน้ำมันไม่แตกเหรอคะ
ถังน้ำ
มันดี
คุณครอบไว้ใช่ไหม
ใช่ดี
เอาตัวนั่งแล้วถังครอบเหรอ
ดีมาก
เป็นยังไงอ่ะ
มันเปียกแล้วมันชุ่มฉ่ำผมชอบอยู่ตามพื้นที่ชุ่มแฉะ
คุณชอบเหรอคะ
ค่ะถึงว่าไม่ยอมออก <laughs> โตขึ้นมาก็ชอบไปอยู่แถวแถวอ่างน้ำ
<laughs>
อ๋อ
มันเย็นเย็น
<laughs> เขาชอบ
เย็นกายสบายใจ
ค่ะ
จ้ะ